สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องอีสานพระเครื่องนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆน้าๆมาชมหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ หลัง ฝังเพชรทั้งหลังนะครับ ออกวัด สัทธาธรรมนะครับ ชมเนื้อกันเลยครับ ที่กล้องให้ดูนะครับ ดูนะครับนานาครับ มวลสารชัดมากเลยนะครับ ขอบข้าง ตัดสวยๆนะครับ ด้านหลังนี่ฝัง ฝังเพชรนะครับ ดูครับนานาครับ รุ่นนี้ออกวัดสัทธาธรรมนะครับ รุ่นเสาห้า มวลสารชัดมากครับ ด้านหลังจะเห็นฝังเพชรนะครับนานา เป็นมวลสารที่ชัดมากนะครับ ขออภัยนานาด้วยครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ นานาท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ฝาก กดติดตามให้กำลังใจช่องอีสานพระเครื่องด้วยนะครับ ช่องอีสานพระเครื่องก็ขอขอบคุณนานาที่ติดตามนะครับ ขอบตัดสวยนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นเสาห้าออกวัดสัทธาธรรมนะครับ ฝังเพชร นะครับ ด้านหลังครับ ครับวันนี้ช่องอีสานพระเครื่อง มีมาให้นานาได้รับชมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ออกวัดสัทธาธรรมรุ่นเสาห้านะครับ ฝังเพชร นะครับ รุ่นฝังเพชรด้านหลังนะครับ ครับสุดท้ายก็ฝากนานะ ที่เข้ามารับชมช่องอีสานพระเครื่องฝากกดติดตาม ให้กำลังใจ ช่องอีสานพระเครื่องด้วยนะครับเผื่อไม่พลาดคลิปหน้า ครั้งต่อไปอีสานพระเครื่องจะหาพระ มาให้นานาได้รับชม นะครับ สุดท้ายก็สวัสดีครับ